ครับพบกับอั๋น ทวีวงศ์นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตวิธีการซื้อโฆษณาบน Facebook กันนะครับ วิดีโอที่ทุกท่านได้ดูอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นการอัปเดตล่าสุดประจำปี 2020 นะครับ ซึ่งคลิปในแต่ละตอนนะครับ จะความยาวไม่เกิน 2 นาทีครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ได้รู้ทุกขั้นตอนแน่นอนครับ มาเริ่มต้นกันเลยครับผม ก็คลิกมุมบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กดตรงคำว่าจัดการโฆษณานะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตปุ่มสีเขียวนะครับ คลิกเลยนะฮะ บวกสร้างครับผม โอเคนะครับ เมื่อเรามาถึงหน้าต่างการซื้อโฆษณาแล้วนะครับ ภาพใหญ่จะเป็นดังนี้นะครับ มีหัวข้อนะครับ พร้อมคำอธิบายนะครับ ทุกท่านเนี่ยก็จะสามารถคลิกดูที่หัวข้อ ถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็คลิกคำอธิบายด้านข้างได้นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเข้ามาในหน้าจอนี้นะครับ ผมขอแนะนำเลยว่ายังไม่ต้องไปโฟกัสทุกตัวนะครับ ขอให้ใช้เฉพาะตัวที่เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็สามารถส่งผลต่อโฆษณาเราได้เลยครับ ก็คือการมีส่วนร่วมนะครับ ความหมายนะครับของการมีส่วนร่วมเนี่ยก็คือทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ เพิ่มคนกดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามก็ใช้ตัวนี้เช่นกันนะครับ อีกตัวนะครับที่ผมใช้เยอะเลยก็คือการ เพิ่มจำนวนการรับชมวิดีโอนะครับ จะมี 2 ตัวนี้ครับที่เรียกว่าค่าโฆษณาไม่สูงนะครับ แล้วก็สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับ ผมก็ขออนุญาตเก็บไว้เป็นวิดีโอต่อๆไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ 2 ตัวนี้กันก่อนนะครับ ลองมาที่ตัวแรกเลยการมีส่วนร่วมนะครับ ก็ครบ 2 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมารู้กันว่าเราจะตั้งค่ายังไงครับ
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions.